เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะไอ้กล้อง
เดี๋ยวนี้
คุณก้องวิทยาครับ คุณคิดถึงผมอะครับ พี่เบสสวยน่ารักพี่ตรงหล่อซิกแพคแบบ โอ้โห คืออะไรเนี่ย <laughs> เรียงเมื่อกี้คืออะไรฮะ
พี่เข้าใจหนูเอ้ยพี่เข้าใจหนูหมายถึงว่าเบสอะเข้าใจน้องเขา
อืม อืม
อืม
เตะบอลคุณพี่โป้คุณมาชวนผมเตะบอลโอ้โห ผมเป็นห่วงคุณนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้คุณอยู่พ่อบ้านใจกล้ากว่าเราอะโหคุณก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไง ผมพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริงดิ ครับ <laughs> เฮ้ย อยากแสดงด้วยกันอีกไหมอยากแสดงด้วยกันอีกไหม
อะไร
ละคร
ได้ค่ะ
ได้ค่ะคือ
แสดงได้
กับคนอื่นกับพี่
<laughs> กับพี่ดิ
อืม
แสดงได้หมดแหละ โอ้พี่ตรงก็แสดงกับคนอื่น
อืม <laughs> พี่เล่นกับหนูอยู่คนเดียว
เหรอ
อืม
หนูไม่ค่อยหนูไม่ค่อยได้ดูละคร
เพราะว่าใจกล้าคืออะไรน่ารักขอบคุณนะครับ
เพราะบ้านใจกล้าก็คือผู้ชายที่แบบว่า
เอาว่าไง
ชอบเถียงอะไรแบบเนี้ยทำเป็นกล้าอะไรเงี้ยรับหลังก็แบบ ไม่กล้าอะไรเงี้ย อืมเขาก็เลยเรียกกันว่าพ่อบ้านใจกล้า
อืม เวลาพี่ตรงพาพี่เบสไปเลี้ยงข้าวพี่เบสกินเยอะไหม
<laughs> นี่วันนี้เลยวันนี้เลยเมื่อเช้าพี่ตรงกินเยอะมากค่ะทุกคน กินเยอะมากพี่ตรง
หนูก็กินเยอะ
มั่วพี่ตรงชอบใส่ร้ายพี่ตรงแบบสั่งเยอะมากแล้วเบสก็บอกว่ามันมันไม่หมดนะพี่ตรงก็บอกไม่เป็นไรพี่อยากกินแบบ อยากกินอะ feel แบบอยากกินก็สั่งเงี้ย ไม่ได้ด่าพี่ นี่พี่ชอบใส่ร้ายหนูเพราะนั้นให้หนูโดนด่าพอหนูโดนด่าปุ๊บพี่ก็มานั่งหัวเราะ เวลาหนูโดนดราม่าเลยพี่ก็นั่งหัวเราะ
คือแฮชแท็ก save เบส